พี่โอคะขออนุญาต
ใช่ไหมจ๊ะ
ดราม่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบ
จ้าจ้ะ
เรา โดนทักอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
มันอวบขึ้น
อ๋อครับก็ไม่ซีเรียสครับแต่ก็แอบเสียใจนิดนึงครับเพราะว่า บางทีคนเราอ่ะบางทีอ้วนหรือเปล่าหรือว่าอาจจะบวมผงชูรสหรือเปล่าวันนั้นผมอาจจะกินผงชูรสเยอะหรือเปล่า
โซเดียม
แล้วโซเดียมมันเยอะอะไรอย่างนี้พอเขาถ่ายอย่างนี้มุมเมิมอะไรอย่างนี้
อ่า
แต่ว่าผมก็ไม่ได้ปฏิเสธคือครับก็แบบ มันก็เป็นเรื่องปกติครับผมก็พยายามดูแลตัวเองอยู่ทุกวัน
จริงๆเราแอบกินเยอะเหรอคะช่วงนี้หรือยังไงพี่โอ
ไม่หรอกครับก็ผมก็ไม่ได้กินเยอะอะไรครับอาจจะชุดวันนั้นที่ใส่อาจจะ
มุมต่างๆ
อยากใส่ชุดเก่ามันเล็กไปนิดนึง
คนมาปกป้องเยอะเลยเหมือนกัน
ครับ
คนมาปกป้องเยอะเหมือนกันเพื่อนๆในวงการเองคือปกป้องโอ้บอกว่าโอ้หล่ออยู่แล้ว
ใช่ครับผมก็ไม่อยากให้เขาออกตัวแรงนะแต่ว่า
เออ เออ
เพื่อน
มันฟ้องเหรอ
เพื่อนผมเขาไปแล้วนะผมก็
เออ
ดึงเขาไม่ทัน
เออ
แต่วันนี้ก็หล่อนะ
อุ้ยขอบคุณจ้า ส่งหุ่น1,300นิดนึง
อ่า โอเค
ฝากไปด้วยจ้ะ
โอเค
1 มีนานะจ๊ะ
อ่าโอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
insert ก่อนนะคะ
ได้ครับ